เราทุกคนเนี่ยเป็นคนดีนะ แต่ส่วนใหญ่เราจะเป็นคนดีที่คิดลบ มันเลยทำให้คนดีอย่างเราเนี่ยใช้ชีวิตไม่ค่อยจะมีความสุขสักเท่าไหร่ ความคิดในด้านลบเนี่ยมันเป็นภัยเงียบสำหรับชีวิตของเราทุกคนนะ วันนี้เราบอกว่าเราคิดบวก เราเป็นคนคิดดีคิดบวกอยู่แล้ว แต่ทำไมเฮ้ยชีวิตของเรามันถึง ไม่ใช้ไม่ค่อยมีความสุขอ่ะใช้ชีวิตไม่ค่อยมีความสุข คนที่คิดบวกเนี่ย คนที่คิดบวกจริงๆเนี่ย เขาจะมีความสุขได้กับทุกๆสถานการณ์ชีวิตของเขา ความคิดในด้านลบเนี่ยมันแทรกซึมเข้ามาหาเราในข่าวที่เราดูในหนังสือที่เราอ่าน ในหนังที่เราดูซีรีส์ที่เราดูละครที่เราดู สิ่งที่เราเสพอยู่เนี่ย มันสามารถก่อให้เกิดความคิดในด้านลบให้กับเราได้ทั้งนั้นเลย แต่เราอาจจะไม่รู้ตัว อย่างเช่นเฮ้ยเราดูละครละคร เราดูละครตบตีแย่งกันแย่ง สามีอะไรเงี้ยเออแย่งผัวแย่งเมียกัน เราก็จะคิดตามซึ่งความคิดเราเนี่ยมันเป็นความคิดในด้านลบ บางทีเราก็คิดไปซะว่าเฮ้ยมันเหมือนชีวิตเราเลยเฮ้ยมันเป็นชีวิตเราหรือเปล่าวะ เรารู้สึกไปกับมันเราคิดไปกับสิ่งที่เราเห็นเราคิดไปกับสิ่งที่เราเสพเข้ามารับข้อมูลเข้ามา มันก็กลายเป็นความคิดลบเรียบร้อยแล้ว การที่เราจะออกจากความคิดในด้านลบได้เนี่ยเราต้องรู้ว่าอะไรที่เราเสพอะไรที่เราอ่านอะไรที่เราดูเนี่ย มันก่อให้เกิดความคิดในด้านดีไหม ถ้ามันไม่ก่อให้เกิดในความคิดในด้านดีหรือความรู้สึกที่ดีเราก็หลีกเลี่ยงมัน หลีกเลี่ยงออกไปจากข่าวที่ทำให้เราคิดไม่ดีรู้สึกไม่ดีจากหนังที่เราดูแล้วเราคิดไม่ดีรู้สึกไม่ดี เราก็แค่หลีกเลี่ยงมัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ